สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องกายภาพบำบัดเดลิเวอรี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสอนท่ารักษาโรคตะกอนในหูชั้นในหลุดนะคะ ที่มีความปกติที่ท่อ Lateral canal นะคะสำหรับท่อนี้นะคะ ก็จะควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะในลักษณะของการหมุนศีรษะไปทางซ้ายทางขวานะคะ ท่อนี้ถ้าเกิดความผิดปกตินะคะ การตรวจร่างกายที่เราจะตรวจเจอความผิดปกตินั้นก็คือลูกตาดำที่มันจะกระตุกในลักษณะของการเคลื่อนไหว การกระตุกเป็นซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ หรือกระตุกหัวตาไปหางตาลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราตรวจเจอลักษณะนี้นะคะ ให้ใช้ท่ารักษาท่านี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่ารักษาเลยค่ะ ไปดูเลย
ค่ะมาดูที่ท่ารักษาของคนที่เป็นท่อนี้กันนะคะ ท่านี้มีชื่อว่าท่าบาร์บีคิวค่ะ step แรกนะคะ เราจะให้คนไข้นั่งเหยียดขาบนเตียงค่ะ สมมุติคนไข้คนนี้เป็นที่หูข้างขวานะคะ จะให้หันหน้าไปทางด้านขวา 45 องศาค่ะ หลังจากนั้นนอนหงายลงบนเตียงนะคะ โดยที่ไม่หนุนหมอนค่ะ ค้างอยู่ในท่านี้ 30 วินาทีนะคะ step ที่ 2 ให้หันหน้าไปฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ 45 องศา ค้างในท่านี้ 30 วินาทีค่ะ step ที่ 3 นะคะ ให้คนไข้พลิกคว่ำนะคะ ใช้มือแขนศอกรองบนเตียงนะคะ หน้าตรง ค้างอยู่ในท่านี้ 30 วินาทีค่ะ step ที่ 4 นะคะ นอนตะแคงกลับมาฝั่งที่มีอาการใช้มือหนุนศีรษะนะคะ หน้ามองตรง ค้างในท่านี้ 30 วินาทีค่ะ step ที่ 5 นะคะ ให้กลับมานอนหงายหน้าตรงนะคะ ค้างไว้ 30 วินาทีค่ะ และ step สุดท้ายคือลุกขึ้นนั่งกลับไปท่าเริ่มต้นนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จ 1 รอบทำซ้ำ5รอบนะคะ นี่แหละค่ะคือการปิ้งบาร์บีคิวพลิกให้ครบทุกด้านเลยนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับท่ารักษานะคะ ก็ก่อนที่เราจะรักษาอย่าลืมตรวจร่างกายก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราตรวจร่างกายเราก็จะรู้ว่าเราเป็นมีความผิดปกติที่ท่อไหนนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราผิดปกติที่ท่อไหน เราก็ต้องใช้การรักษาที่มันเฉพาะเจาะจงท่อนั้นนะคะ ถ้ารักษาถูกท่อถูกวิธีอาการก็จะดีขึ้นเลยนะคะ เพราะนอกจากการทานยาแล้วการทำกายภาพก็สำคัญสำหรับคนที่เป็นโรคตะกอนในหูชั้นในหลุดหรือที่เขาเรียกว่า BPPV นะคะ โอเคเนาะค่ะแล้วการรักษานะคะเราก็จะทำ5รอบนะคะ วันหนึ่งทำตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ถ้าอาการเราดีขึ้นแล้วเราสามารถหยุดทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำต่อเนาะค่ะแล้วการรักษาด้วยตัวเองนะคะ ถ้าทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้เข้าไปพบคุณหมอหรือว่าพบนักกายภาพบำบัดเพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจะดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ